สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเดินเที่ยวตลาดนัด Red Deer Farmers Market เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ ตามมาดูกันค่ะว่าตลาดนัดที่แคนาดาจะเหมือนที่ไทยไหมนะคะ
Morning light calls me next to you, so free. Laughter rings.
โอ้อันนี้สวย กระบอกดื่มน้ำนะคะเพื่อนๆ ลายสวยเลย สวยงาม
My
ตลาดนี้ถือว่าคึกคักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆบรรดาเครื่องถ้วยชามนะคะ มีให้เลือกหลากหลายชนิดเลยค่ะ อันนี้เป็นชุดเด็กนะคะ น่าจะเป็น handmade น่ารักจังเลยค่ะ ซุ้มนี้จะเป็นเนื้อไก่สดนะคะ สดๆจากฟาร์มค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ดูอันนี้ก่อน มันจะสวย โดเรมอนค่ะเพื่อนๆ Jingle Cat รู้สึกว่าจะเป็นชุดเสื้อผ้าจากเอเชีย ซุ้ม Tupperware นะคะเพื่อนๆ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นซุ้มเสื้อผ้ามือสองสำหรับขายนะคะเพื่อนๆ ดูราคาดีงาม น่าจะมีทั้งใหม่ทั้งเก่า ปกติมา farmer market ไม่เคยเห็นมีเสื้อผ้าแบบนี้ขายนะคะเพื่อนๆ อันนี้น่ารักดี อู้แม่ชอบอันนี้เสื้อตัวนี้น่ารักค่ะเพื่อนๆ เสื้อแบบนี้ใส่น่าจะคันน่าดูค่ะเพื่อนๆ
Morning sunly rise and shine.
อันนี้เท่าไหร่เอ่ย I don't know how much is this one.
Hand in hand, your heart's in mine.
อันนี้เป็นเสื้อผ้า แบบทำงานค่ะเพื่อนๆ
Kids are laughing, we're so free. Simple joy, just you and me. Wherever you are, that's my happy place. With you I find
ถ้าเพื่อนๆเห็นเชอร์รี่ชนิดนี้นะคะ ลองชิมดูเพราะว่าเราชอบเชอร์รี่แบบนี้มากกว่าแบบสีแดงแบบนี้นะคะ
Look at all these mixed berries. They look so appetizing. I want to check these berries. Came from Abbotsford, B C.
Yeah?
All of this, I think, was shipped from here to there.
Yeah, look at all of this. Looks so yummy. Okay, let's check something else. Ryder, look at this baby carrot.
Mini carrots. These mushrooms are huge.
Oh, yeah. You love mushroom too, right?
Yeah.
ลูกชายชอบกินเห็ดนะคะ
Life's
นี่ตรงนี้เป็นจุดตุ๊กตาถักนะคะเพื่อน
with our family
ๆ ดูแล้วนุ่มนุ่มดีนะคะ
Face painting.
Face painting. Face painting.
Whistles in the air, swinging on a summer breeze, together everywhere. Feel the love just like the sea.
เสื้อผ้า เด็กค่ะเพื่อนๆผ้าคลุมไหล่
ใส่กันหนาวนะคะ
Whistles in the air, swinging on summer breeze. Together
We came one by one.
everywhere, feel the love just like the sea.
ไหนอัน ไหนลูก ดูลูกแมวน่ารัก
Blue
Wait, what is it?
เฮ้ย yeah like you said you like this one.
Baby, baby axolotl.
ดูค่ะ ตุ๊กตาไหมพรมค่ะเพื่อนๆ น่ารักไหม
They make these straight out of
twenty dollar นะคะ น่ารักดี อันนี้เป็นเพนกวินนะคะอู้ตัวนี้น่ารัก น้องหมีตัวนี้สีสันสดใส นี่สามสิบนะคะ
Whistles in the air, swinging on summer breeze.
So cute though.
Together everywhere, feel the love just like the sea.
That the frog right there. ตลาดนี้มีอะไรให้ดูหลากหลายเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิน่ารักจังเลย
In our embrace.
แฟนๆเลโก้นะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ
Part of a place,
So there's the adult.
Sweet sound.
It's it's very cool glass.
We're love bound.
One word snap.
Wherever you are, that's my happy place. With you I find
ร้านนี้สวย
life's sweet grace.
ผลิตภัณฑ์จากไม้ค่ะเพื่อนๆ
With our family
ดูสิ มีทั้งดาบ มีทั้ง
in our
เกาะนะคะ อุ้ยน่ารักจังเลย สวยจังเลย ร้านนี้เท่จังค่ะ
The sun in the sky, your hand in mine. We walk together through the moments of time. Laughter
ผลิตภัณฑ์จากไม้นะคะ
children playing
นี่ก็จะเป็นที่รองแก้วค่ะเพื่อนๆ
Simple joy we share, where our love is found.
อันนี้ที่ใส่บุหรี่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนเมื่อกี้นี้นะคะ ได้เจอกับคนไทยแล้วเขาแนะนำมาค่ะว่าร้านเสื้อผ้าที่นี่นะคะ มีคนไทยมาขายด้วยค่ะ อยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปค้นหากันนะคะสวัสดีค่ะ พี่
ค่ะ
คนไทยหรือเปล่าคะ
คนไทยค่ะ
ชื่อพี่อะไรคะ
อ๋อชื่อพี่เปิ้ลจ้า
ชื่อพี่เปิ้ลแล้วคนนี้คือชื่อพี่ฝนนะคะ ได้มาขายเสื้อผ้าที่นี่นานหรือยังคะ
โอ้สองสามปีแล้วค่ะ
สองสามปีนะคะ เพื่อนๆ
แล้วนี่รู้ยังไงเขาแล้วว่าแบบ
อ๋อเมื่อกี้มีเพื่อนมีมีพี่คนไทยคนหนึ่งเขาอยู่ที่นี่เหมือนกัน แล้วเขาแนะนำมาว่าร้านนี้ขายเสื้อผ้าไทยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดอยู่แคนาดามาอุดหนุนกันได้นะคะ ที่ Farmer Market ที่ Red Deer นะคะอู้กางเกงช้างสวยเลยค่ะ อันนี้เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติด้วยนะคะเพื่อนๆ อุ้ยตัวนี้สวยนะเนี่ย
แล้วข้างหลังเราเป็น smock นะคะ ใส่ง่ายด้วย
อ๋อ เนื้อผ้าบางเบา คืออันนี้คือใส่สบายจริงๆ เพื่อนๆอยู่ที่ที่แคนาดามาอุดหนุนกันได้นะคะ เป็นพี่ๆจากประเทศไทยค่ะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย ใส่แล้วสวยแน่นอนค่ะ ใส่สบายนะคะ มีมีแม่ค้าสาวสวยสองคนนะคะ ใจดีมาทักทายได้ค่ะ เป็นคนไทยนะคะ
แวะมาได้นะคะ ทุกๆวันเสาร์ค่ะ เวลาแปดโมงถึง
วันเสาร์
สิบสองครึ่ง
ขายช่วงแค่ summer ใช่ไหมคะ
แค่ summer อย่างเดียว Red Deer Farmer Market อยู่ที่เอ่อ Red Deer Polytech นะคะ
แล้วคือ Farmer Market นี่คือเริ่มตั้งแต่เดือนไหนถึงเดือนไหนคะพี่
จะเลือกไหนแล้วว่าแล้วช่วงใน summer นี่แหละค่ะ
เป็น
แล้วแล้ววันสุดท้ายก็จะเป็น Thanksgiving
Thanksgiving ก็จะอยู่ช่วงประมาณ
ใช่ เดือนตุลาใช่
ตุลาโอเค
จะหมดเลยเดือนตุลา
ถ้ายังไงไม่แน่ใจก็คือว่าเช็คตามเว็บไซต์ของ Red Deer ก็ได้นะคะเพื่อนๆ จะได้แน่ใจว่าเขาเริ่มเปิดตั้งแต่ตอนไหนแล้วก็จบที่เดือนไหนนะคะ มาอุดหนุนได้ค่ะคนไทยน่ารักค่ะมาช่วยอุดหนุน
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Wherever we may go, family bond so true. With you I overflow.
อุ้ยงูอะไรได้งู อัน นั้นงู
Picnics in the park,
อันนี้เป็นงูเห็นไหม ง
dancing in the rain, holding you so close, our love erases pain.
ู
Picnics in the park, dancing in the rain, holding you so close, our love erases
นี่เป็นผ้าพันคอ
My happy place is you,
อันนี้พวกของมือ
wherever we may go.
สองค่ะเพื่อนๆของเก่านะคะ
Family bond so true, with you I overflow.
กระบองเพชรก็มีขายค่ะเพื่อนๆ มาที่นี่ได้ครบทุกอย่างนะคะ มีทั้งต้นไม้ผลไม้มีของขายนะคะ
My happy place is you, you wherever we may go. Family bond so true.
นี่เป็นร้านสบู่นะคะเพื่อนๆ
With you I overflow. Ooh,
โอ้มี red currant ขายด้วยค่ะเพื่อนๆ คิดถึงยายตุ๋ยเลยค่ะเนี่ย
Picnic sings the tune, the violin joins in. We're siblings of June,
ตอนนี้ตลาด ใกล้จะปิดแล้วนะคะก็
our love
ก็เลยมีของร่อยหรอไปบ้าง มีร้านขายผักผลไม้หลายร้านเลยค่ะเพื่อนๆ
always.
โอ้ร้านร้านนี้น่ารักค่ะเพื่อนๆดูกระเป๋า
The picnics in the park, dancing in the rain, holding
เพื่อนๆดูมีชุดตุ๊กตาน่ารักเชียวค่ะ
love erases pain. Picnics in
ดอ dress ก็น่ารักจังเลย ถ้าเป็นสมัยเด็กๆนี่คือ คงจะถูกใจนะคะ ไม่ต้องเล่นตุ๊กตากระดาษนะคะ มีชุดแบบน่ารักเชียวให้ใส่
Our love always
ดูค่ะเพื่อนๆ น่ารักค่ะ มีทั้งชุดเดรส ชุดนอน ชุดกันหนาวนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกกระเป๋าใส่สตังค์นะคะ ของเล่นเลโก้อะไรต่างๆก็มีนะคะ อันนี้เป็นปลอกคอน้องหมานะคะ
Morning sun, we rise and shine. Hand in hand, your heart's
เพื่อนๆ ข้อดีของตลาดนี้ก็คือเหมือนเราได้มาเดินเที่ยว garage sale นะคะ มีทั้งของมือหนึ่งของมือสอง
Simple joy,
น่าสนใจมากๆเลยค่ะตลาดนี้
Wherever you are,
ของเล่นของสะสมนะคะ
happy place.
อู้ you see Oiler jersey.
Life's sweet
Wow, very small though, it won't fit you.
Our family
ดูค่ะเจอ Oiler jersey นะคะ ทีมฮอกกี้โปรดของครอบครัว
Whistles in the air, swinging on a summer breeze. Together
ชอบทีมไหนก็เลือกกันได้นะคะเพื่อนๆ
like the sea.
เสื้อหนังก็มีค่ะ
Whistles in
เข็มขัด
Swinging on a summer breeze. Together
What is that? Can you explain again?
Just like the sea.
Wow. How do you know that?
Well, I've, I've always wanted to learn about them.
Oh, you learn about them.
Whistles in the air, swinging on
Yes. Look at this cowboy belt.
Together everywhere, feel the love just
น่าชอบอันนี้
Wherever you are, that's my happy place.
โอ้เข็มขัดก็มี
You I find life's sweet grace. With our family in our embrace.
สรุปว่าได้เป็นเข็มขัดคาวบอยมานะคะเพื่อนๆ อู้ดูร้านนี้ค่ะเพื่อนๆ ดูร้านนี้ ชุดสีสันสวยงามนะคะ ไม่แน่ใจว่าจากประเทศอะไรนะคะเพื่อนๆ ตลาดนี้มีทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆเฟอร์นิเจอร์ไม้อะไรก็มีนะคะ ตรงนี้ค่ะที่เขากำลังโชว์อยู่นี้นะคะ เป็นแบบ cooler นะคะสำหรับปิกนิกบาร์บีคิว
ตอนนี้ตลาดก็เริ่มปิดแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราต้องขอตัวกลับกันแล้วค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของครอบครัวเราด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปอาทิตย์หน้าค่ะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย Thank you so much for visiting my channel. Your great support is much appreciated. If you haven't subscribed to my channel, please do so and let's be friends and share some wonderful ideas. My sincerest thanks.